คุณผู้ชมคะคุณเคยถูกชักชวนให้ร่วมลงทุนซื้อน้ำมันพืชไหมคะที่ว่าลงทุนนี้คุณไม่ต้องซื้อมาใช้เองนะคะแต่เพียงแค่จ่ายเงินลงทุนแล้วรอรับผลกำไรค่ะปรากฏว่ามีผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งจ่ายเงินลักษณะแบบนี้เหมือนกันแล้วไม่ได้ผลกำไรจริงๆมูลค่าความเสียหายมากกว่า10 ล้านบาทติดตามเรื่องนี้จากคุณอุษาเอี่ยมสุวรรณค่ะ
ถ้าคนอื่นพี่ไม่รู้นะ แต่ว่า พี่จะพาไปดู ดีกว่า
นี่เป็นคลิปวิดีโอรถขนส่งบรรทุกน้ำมันพืช 18 คัน และมีกล่องน้ำมันพืชจำนวนมาก ที่ผู้ก่อเหตุส่งให้ผู้เสียหาย สร้างความน่าเชื่อถือและไว้ใจในการลงทุน แต่สุดท้ายกลับไม่ได้ผลตอบแทน ผู้เสียหายที่ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้ตัวเอง แต่ต้องตัดสินใจเดินทางมาแจ้งความผ่านกองบังคับการปราบปราม เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม เดินทางมาพร้อมทนายความ โดยผู้เสียหายได้ร่วมลงทุนการซื้อขายน้ำมันพืชตั้งแต่เดือน
ใช้คำว่ารู้จักครับ รู้จักผู้ใหญ่ครับในภาค 9
ในเบื้องต้น
เมษายนถึงกรกฎาคม 2566
ทางผู้กระทำผิดนะครับ ส่งหลักฐาน
ทุกครั้งจะได้ผลตอบแทนจริง แต่ช่วงหลังผู้ก่อเหตุชักชวนให้ลงทุนสินค้าอื่น
ที่ทาง
อ้างว่าจะไม่มีการลงทุนน้ำมันพืชแล้ว
ผู้ทำผิดนะครับ แจ้งว่า
ทำให้ผู้เสียหายนำเงินที่รักษาตัวเองมาลงทุน
ธุรกิจ ทางโภชนาการเข้าไป
แต่สุดท้ายผู้ก่อเหตุไม่จ่ายผลตอบแทน
พิจารณาสอบสวนต่อไปครับก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
มูลค่าความเสียหาย 6,700,000 บาท
ทำให้ทราบว่าโดนหลอก และผมก็พาผู้เสียหายทั้ง3เนี่ยครับมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษครับกับที่สำนักที่กองปราบเนี่ยครับเป็น3คดีครับ ครับ แล้วก็ทางผู้เสียหายคนนี้ครับ หลังจากที่รู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วครับ ก็เกิดอาการล้มป่วย แล้วก็มีอาการที่แบบเหมือนเส้นเลือดในสมองตีบนิดนึงอะครับ ทำให้ต้องไปแอดมิดโรงพยาบาลหมดค่ารักษาพยาบาลก็เป็นล้านนะครับ
โดนแล้วนะเราโดนโกงแล้วนะ
ส่วนผู้เสียหายอีกคนเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุอ้างว่ามีฐานลูกค้าในมือจำนวนมาก
ที่ทาง ผู้ทำผิดนะครับ แจ้งว่า
อ้างว่ามีโควต้าพิเศษจากบริษัทน้ำมันพืช
ธุรกิจ
พร้อมแสดงบัตรที่สามารถสั่งสินค้าได้มากกว่า 10,000 ลัง และมีการแสดงข้อมูลของบริษัท ทำให้ผู้เสียหายเชื่อใจร่วมลงทุน แต่สุดท้ายเมื่อไม่ได้ผลตอบแทน จึงทราบว่าทั้งหมดไม่มีการดำเนินการจริง
แล้วกำไรที่เราได้มาจากไหน สุดท้ายแล้วกำไรที่เราได้มากลายเป็นการเวียนจ่ายนำเงินคนที่1มาจ่ายคนที่2คนที่2จ่ายคนที่3เป็นลักษณะลูกโซ่ นะครับ
ครับก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
การออกมาร้องเรียนผ่านกองบังคับการปราบปรามในวันนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี และไม่ให้มีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นอีก อุษาเอี่ยมสุวรรณไทย PBS รายงาน
คุณผู้ชมเห็นลังน้ำมันพืชที่กองรวมกันอยู่นับพันลังนับหมื่นลังไหมคะไม่เคยมีใครไปเปิดเลยนะคะว่าข้างในนั้นมีขวดน้ำมันพืชหรือเปล่าหรือว่ามีเพียงแค่ลังกระดาษอย่างเดียวแต่วันนี้ที่อยากให้หาทางออกในรายการคือธุรกิจนี้มีอยู่จริงหรือไม่ค่ะ
เนี่ยแอบอ้างสินค้ายี่ห้อดังซึ่งเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยมีการบันทึกคลิปนะฮะมีการลงภาพนิ่งในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเรื่องนี้นะครับทางออกเป็นยังไงนะครับเราเชิญตัวแทนผู้เสียหายนะครับมานั่งพูดคุยเพื่อเตือนภัยคนอื่นด้วยนะฮะท่านแรกขอขานชื่อคุณเอแล้วกันนะคนนี้เนี่ยเสียหายไปกว่า3ล้านบาทนะครับ ท่านถัดไปครับเป็นตัวแทนของผู้เสียหายคนอื่นที่อาจจะไม่ได้เห็นนะครับที่ด้านหน้านะแต่ว่าผมเห็นไกลๆเขามานั่งฟังด้วยนะฮะเป็นทนายความนะของผู้เสียหายครับคุณณัฐปกรณ์สุดชานะครับ และแน่นอนนะครับอาจารย์เจษฎานุจารีนะครับก็ยังคงอยู่กับเรานะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับและอาจารย์เจษฎาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอคุยกับคุณเอฮะรวมถึงผู้เสียหายที่ผมเห็นอยู่ไกลๆนะเขามานั่งฟังอยู่แล้วก็จะร่วมกันหาทางออกว่าเป็นยังไงอย่างแรกเลยนะฮะสิ่งที่คุณเอ ไปไว้ใจเขาเนี่ยพฤติการของผู้ก่อเหตุเขาทำยังไงครับเราถึงยอมเสียเงินไปสักขนาดนั้นนะฮะ
ครับคือจุดเริ่มต้นจริงๆไม่ใช่คนไม่รู้จัก เป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาในการทำมาหากินกันมาก่อนเพราะว่า ทางผมและภรรยาเนี่ยเคยฝากสินค้าให้เขาไปขายออนไลน์ไปไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับใช่ครับก็สินค้าก็เป็นประเภทพวกแบบพวกกระเป๋าแบรนด์เนมพวกอะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้
ก็ประมาณ 4-5 ครั้งแต่ละครั้งก็จะมียอดสินค้าเนี่ยก็หลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันใช่ครับแต่ก่อนหน้านั้นก็คือไม่เคยมีปัญหา
อืม
ใช่ครับนั่นคือจุดที่เราให้ความไว้ใจเขา
อืม
นะครับ แล้วก็จนมาถึงจุดที่เขาเริ่ม มีการมาเสนอเรื่องธุรกิจให้กับเรา นะครับตอนนั้นเนี่ย เป็นการเสนอธุรกิจที่เป็นธุรกิจเป็นลักษณะที่ว่าธุรกิจปกติทั่วไปเลยมีหุ้นส่วนสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นฝ่ายที่ลงเงินอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายที่ลงแรง
ครับ
ลงเงินก็คือผม
อือฮึ
ลงแรงก็คือเขา นะครับมาชักชวนกันลักษณะอย่างนี้แล้วก็ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเป็นลักษณะของ ต้นทุนของสินค้าแหล่งที่มาของสินค้าแล้วก็ฐานลูกค้า ซึ่ง ลักษณะด้วยผ่านการดำเนินการที่เป็นบริษัทของตัวเขาเอง
ครับ
บริษัทจำกัดของเขาเองเลยนะครับทีนี้ ผมเช็คตรวจสอบข้อมูลอะไรต่างๆน้ำมันมีจริงสินค้ามีจริงฐานลูกค้าอ้าวก็เห็นมีการส่งรูปมาลักษณะคุ้นเคยกันกับกลุ่มลูกค้า
ครับ
และก็กลุ่มพวก ดาราเน็ตไอดอลที่เขาสนิทที่แจ้งว่าเดี๋ยวจะให้คนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นช่วยคนเป็นทำการตลาดให้
เขาทำสื่อลงโซเชียลแบบนี้เลย
ใช่ครับตัวนี้เป็นจริงๆอ่ะเขาเอาไว้เพื่อ เมื่อมีคนถามเข้ามาเยอะๆผมไม่แน่ใจว่าถามเขาไหมนะแต่กับผมเนี่ยไม่เคยมีใครถาม
ครับ
ครับ เขาทำเพื่อตอบคำถามว่าน้ำมันที่ส่งในแต่ละล็อตได้ถึง 10,000 ลังเนี่ยมีจริงไหม
อื
อืม
ม
นะครับทีเนี้ยอย่างที่ผมแจ้งตั้งแต่ทีแรกว่าเป็นการชักชวนทำธุรกิจตามปกติ
ค่ะ
ครับ
แต่ผมมาทราบภายหลังว่าเขาทำพฤติกรรมแบบเนี้ยแบบที่ทำกับผมเนี่ยไปเสนอ แผนธุรกิจแบบเนี้ย ให้กับผู้เสียหายรายอื่นๆโดยที่แยกไม่ให้ผู้เสียหายแต่ละรายเนี่ยรู้จักกันใช่ครับ
ได้คุยกัน
อ๋อ
นี่เขาเซตเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น company profile เลยนะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าอยากเห็นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูเลย
ใช่ครับ
มีการเซตขึ้นมาเลยนะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ทำการถ่ายทำ
ครับ
เออแล้วกำไรล่ะคะที่เราจะได้รับ
กำไรในการตกลงในครั้งแรกการตกลงในครั้งแรกที่ตกลงกำไรกันเนี้ยก็คือว่า ตัวเขาเองแจ้งว่า ในแต่ละล็อตสินค้า เขาจะให้ทางผู้เสียหายเนี่ยซื้อสินค้าเป็นล็อตเป็นล็อตไป
ค่ะ
ครับ
แล้วว่าแต่ละล็อตจะเป็น น้ำมันพืชจำนวนกี่ร้อยลัง500ลัง 1,000 ลังเราก็ลงทุนเงินให้เขาไปตามนั้น
อืม
หลังจากนั้นกำไรเนี่ยเขาจะเป็นคนกำหนดเองซึ่งโดยประมาณก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน 10%
อืม
นะครับไม่เกิน 10% ในการส่งของแต่ละ1ล็อต ส่วนต่างตรงนั้นเขาขอเป็นค่าดำเนินการและกำไรในส่วนของตัวเขาเอง
ค่ะก็
อืม
นะครับ
ดูเป็นไป ได้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายทุกวันนี้ยังคงอยู่ถูกต้องไหมคะยังไม่หนี
make sense ใช่ครับ ครับ ก็ยังอยู่ยังไม่หนีแต่เรื่องของการดำเนินการรู้สึกว่าจะคลิปเมื่อกี้เนี่ยน่าจะลบไปแล้วเมื่อประมาณเมื่อวานซืน
ก็คือติดต่อได้อยู่
นะ ผมมาติดต่อเขาไม่ได้
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้
ต่อเขาไม่ได้เพราะตั้งแต่เกิดเหตุอะครับตั้งแต่เกิดเหตุตัวเขาเองเนี่ยออกจากไลน์กลุ่มที่เราตั้งขึ้นมาคุยกัน3คนก็คือมีภรรยามีผมแล้วก็มี
ครับ
ผู้ถูกกล่าวหา
ครับ
นะครับพอถึงวันที่เกิดเหตุหลังจากที่ผมทวงถามเข้าไปหนักๆๆเข้าเขาก็ออกจากกลุ่มนั้นไป
โอ้ โอ้
ออกจากกลุ่มไปแล้วก็บล็อก Facebook ของทางภรรยา
คุณอุษาเนี่ยพยายามติดต่อทุกทางเหมือนกันแม้แต่ Facebook 2 ทางก็ติดต่อไม่ได้หากว่าคุณดูอยู่นะ
ครับ
เราไม่ได้ต้องการไปกล่าวหาคุณคุณสามารถชี้แจงได้เราทำเพื่อประโยชน์สาธารณะนะฮะที่ผมถามนิดนึงฮะคุณเอฮะไอ้สิ่งที่เขาไปแอบอ้างเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ครับ
เขารู้ไหมฮะ เราได้คุยกับทางบริษัทนี้บ้างไหมว่าตกลงว่ายังไง
ทางบริษัทเดี๋ยว
ทางทนายความอยากชี้แจงฮะ
ทนายความเป็นคนไปติดต่อ
ให้ทนายชี้แจง
ครับขออนุญาตชี้แจงนะครับผมตั้งแต่ทางที่คุณเอแล้วก็ผู้เสียหายรายอื่นนะครับที่เข้ามาปรึกษาผมครับผมได้มีการโทรไปเช็คกับบริษัทน้ำมันพืช
ใช่ไหมคะ
โดยตรงครับก็ได้มีการคุยกับทางผู้จัดการฝ่ายการตลาดแล้วก็ทางนิติกร ครับหัวหน้าฝ่ายกฎหมายก็ได้รับคำยืนยันว่าไม่เคยมีโควต้าหรือทำบัตรหรือว่า ขายราคาถูกและราคามากตามที่เขากล่าวอ้างเลยครับ
อ้าวนี่ตรวจสอบไปแล้ว
ตรวจสอบแล้วครับตอนนี้บริษัทน้ำมันก็กำลังดำเนินการไปแจ้งความเหมือนกันครับ
ก็แจ้งความก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายเพราะเขาแอบอ้างคือเห็นโลโก้เต็มแต่ว่าเราไม่ได้ไปกล่าวหาเลยคุณนะ
ใช่ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยทนายความชี้แจงแล้วแล้วเป็นไม่ได้เกิดอยากจะชี้แจงด้วยได้เหมือนกัน
ครับ
นี่รูปแบบนี้เขาไปชวนแบบเป็นเครือข่ายไหมฮะหรือเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมเพราะว่ามีผู้เสียหายคนอื่นอีกฮะ
ครับ
รูปแบบเป็นยังไงครับทนายครับ
ครับรูปแบบก็คือเขาพยายามชวนคนที่มีความสนิทหรือว่าคนที่เคยทำธุรกิจร่วมกันมาก่อน ครับแล้วก็
อ๋อ
ชวนแต่ละคนแต่ละคนไม่ให้แต่ละคนรู้จักกันไม่ให้นายทุนทุกคนรู้จักกันนะครับ
ครับ
ครับก็แล้วก็ระดมทุนคล้ายๆระดมทุนครับคนละ 900,000 500,000 600,000 จนผู้เสียหายรายแรกครับโดนไป7ล้านบาทครับ
โอ้โฮ
รายที่2คุณเอนะครับ3ล้านแล้วก็มีอีกรายหนึ่งก็เกือบ2ล้านครับ
เดี๋ยวนี้นี่7
ค่ะ
ล้านกว่าบาทนี่คือว่าทำธุรกิจเริ่มแรกมาด้วยกันก่อนหรือเปล่าที่เกี่ยวข้องกับพวกสินค้าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งครับเคยมีการผ่อนทองครับ คือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขามีทั้งขายแบรนด์เนมแล้วก็มีการให้คนอื่นผ่อนทองกับเขา
ครับ
ธุรกิจการผ่อนทองแล้วผู้เสียหายนะครับผ่อนแล้วก็ได้ทองจริง
อืม
ก็เลยเชื่อว่า มีทำธุรกิจกันด้วยกันได้เนี่ย
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
งั้นชวนวิเคราะห์ธุรกิจของเขาหน่อยในรูปเราจะเห็นว่ามีลังน้ำมันพืชเป็นหมื่นลังเลยนะคะแต่ยังไม่มีใครเคยเปิดข้างในเลยไม่รู้ว่ามีขวดน้ำมันพืชจริงๆไหม
ใช่ครับก็
เรื่องนี้คิดว่ามีจริงไหมคะ
ผมคิดว่าไม่มีจริงเพราะว่าผมเคยได้คุยกับทีมงานเขาครับ
ค่ะ
ก็คือลูกน้องที่อยู่ในขบวนการเขาครับ
ค่ะ
คือมาให้ข้อมูลผม ว่าน้ำมันพืชหมื่นลังไม่มีจริง
มีแต่ลังกระดาษ
ไม่มี
ครับ
แล้วทุกครั้งที่มีการโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีใครคะเป็นชื่อบุคคลถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับเป็น
กี่บัญชีคะ
มีประมาณ 3-4 บัญชีครับ
โอ้
เป็นบัญชีม้าหรือไม่คะ
มีบัญชีม้า1บัญชีบัญชี ลูกน้องเขาแล้วก็บัญชีเขาบัญชีสามีเขา
เป็นบุคคลหมดเลยแต่ตอนแรกที่คุณเอตรวจสอบไปเนี่ยเห็นว่ามีการจัดตั้งจดแจ้งเป็นบริษัทว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ ใช่ครับจะมีการโอนเงินครั้งแรกของผมที่โอนเข้าบัญชีบริษัท
ครับ
เออ
เพราะเนื่องจากที่ว่า ตอนที่เขาส่งข้อมูลโปรไฟล์ธุรกิจของเขาให้ผมดูผมถามละเอียดเยอะมากผมถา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 มจน ผมไม่แน่ใจเพื่อความที่ว่าเขาอาจจะอยากให้ผมเชื่อมั่น เขาก็เลยส่งบัญชีบริษัทมาเพื่อให้โอนเงินเข้าแต่ก็จะเป็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เป็นบัญชีของกรรมการบริษัท
โอ้ ครับ
และก็เป็นบัญชีม้า
นั้นเดี๋ยวช่วยกันคิดนะครับเพราะต้องสอบถามอาจารย์เจษฎาเนี่ยสิ่งที่ทั้งทนายความเองนะทั้งผู้เสียหายเป็นตัวแทนมาตรงนี้เนี่ยพอฟังเป็นข้อมูลในเบื้องต้นแล้วนี่มันเข้าข่ายฉ้อโกงไหมครับอาจารย์ครับ
ข้อหาหลักเลยก็จะเป็นฉ้อโกงประชาชนนะครับ
ค่ะ
เพราะมันมีการออกทางออนไลน์แล้วก็มีชาวบ้านหลายคนเนี่ยที่มาหลงเชื่อร่วมลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนทีนี้มีความผิดอีกอันหนึ่งก็คือพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะครับ
อืม
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยสมัยที่ออกมาเนี่ยปราบเรื่องแชร์ลูกโซ่
ครับ
นะฮะในสมัยนั้นเนี่ยมีการซื้อน้ำมันที่ใช้ในรถยนต์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในฉบับนี้เนี่ยบอกไว้ว่าถ้ามันมีการชักชวนให้คนมาร่วมลงทุน
อืม
นะครับแล้วก็ได้ให้ผลตอบแทนที่มันเกินกว่า อัตราดอกเบี้ยของธนาคารเนี่ยนะครับก็ จะมีความผิดตามกฎหมายฉบับนี้
โอ
ค่ะ โอ้เท่ากับว่าโดน2ฉบับแบบหนักๆ
้
ครับในทางกฎหมายถือเรียกว่าผิดทำกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท
ครับ
ซึ่ง
ค่ะ
เขาก็จะลงโทษในเฉพาะเรื่องของโทษหนักสุด
ค่ะ
ครับครับแล้วพรบคอมพิวเตอร์เลยครับเพราะว่าเราเห็นคลิปที่ ได้มีการเปิดให้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณเอบอกว่าถ้าเกิดถามปุ๊บผู้ก่อเหตุมีการส่งมาล่าสุดมีการลบไปและคิดว่าน้ำมันไม่มีจริงอันนี้ก็เข้าข่ายไหมฮะ
ครับถ้ามีการนำโฆษณานำความเท็จเข้าไปสู่ในระบบคอมพิวเตอร์อันนี้ก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยอีกหนึ่งข้อหา
เป็น3แล้วนะคะ
ฮะ
เป็น3ข้อหาแต่อันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น ผิดกฎหมาย เรียงกระทงได้หมายถึงว่า
ค่ะ
อืม
เรียงกระทงได้นะ
ฮะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไกล่เกลี่ยขึ้นมาสมมตินะฮะ ผู้เสียหายเขาอยากได้เงินคืนยังมีช่องทางไหมครับที่จะคุยกัน
ความจริงในกฎหมายเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเป็นความผิดต่อแผ่นดินนะครับ
อืม
แล้วการกู้ยืมเงินกันเป็นการฉ้อโกงประชาชนรวมทั้งกับคอมพิวเตอร์นี่เป็นความผิดแผ่นดินหมดเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในหลักการแล้วเนี่ย ยอมความกันไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่ามีวิธีการในการที่จะคุยและให้เงินมา ใช้เงินคืนนะครับแล้วก็ ต้องมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนะครับซึ่งปกติเนี่ยเขาก็ไม่ให้ถอนนะฮะนอกจากว่าเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดเรื่องอะไรต่ออะไร
อ๋อ
อย่างนั้นมันก็อาจ จะจบคดีกันได้
ค่ะ
อ๋อ
งั้นถามคุณเอหน่อย
ครับ
ความจริงทางสู้คดีเริ่มจะเห็นแล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้จุดยืนของเราอยากให้เป็นในรูปแบบไหนคะ
ครับ จุดยืนของผมอย่างแรกเลยคือ เงินของผู้เสียหายทุกท่านผมก็อยากให้ได้คืนถึงเจ้าของเงิน
เอาเงินต้นและเอากำไรด้วยไหมคะ
ตรงนั้นผมให้อยู่ในพิจารณาของศาลดีกว่าครับแต่ว่า ผมแจ้งอย่างนี้ดีกว่า เงินทุกก้อนที่ผู้เสียหายเสียไป อย่างของผมก็มีดอกเบี้ยธนาคาร
ค่ะ
อย่างของ ที่ท่านที่เป็นผู้ป่วยตรงนั้นก็มีดอกเบี้ยที่เขาเอาทรัพย์สินส่วนตัวไปจำนำซึ่ง
โอ้
มากพอสมควร
โอ้
ก็หลัก ครึ่งแสน
ค่ะ
เออ
ครับ
นะครับแต่ละเดือนแต่ละเดือน ตรงนี้ถามว่าอยากได้ในส่วนของการเยียวยาไหมอยากไ
อืม
อืม
ด้แน่นอนครับเพราะว่าผมเสียโอกาสในการที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปทำธุรกิจที่มันสุจริตจริงๆนะครับอันนี้ส่วนที่1ส่วนที่2คือ ไม่ควรมีใครต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีก
ครับ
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 ในทางของคดีอาญาผมก็อยากให้ดำเนินการไปถึงที่
ครับแต่ว่าต้องย้ำนะครับว่าบริษัทน้ำมันพืชไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
ครับไม่เกี่ยวข้อง
ครับไม่เกี่ยวครับ
แต่เขามาแอบอ้างผมจะรบกวนคุณเอพูดถึงผู้เสียหายคนอื่นๆเพราะว่าเห็นมี
ครับ ครับ
ผู้บกพร่องทางร่างกายด้วย
ครับ
ท่านหนึ่งคือก็เสียหายไปเท่าไหร่ฮะ
7 ล้าน
7 ล้านครับ
โอ้คนที่โดนวนไป
ครับ7
ครับ
7
ล้าน
ก็คือเป็นผู้ป่วยครับ
ล้าน
ครับ
ครับ
เขาจะเอาเงินส่วนนี้ครับไว้รักษาตัวเบื้องต้นคือเขาไม่สามารถทำกิจการหรือทำธุรกิจเหมือนคนปกติได้เพราะว่าเขาต้องนั่งรถเข็นตลอด
ฮะ แล้ว 7 ล้านนี่คือ7
อ๋อ
ล้านสุดท้ายเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังมีเก็บกัก
สุดท้าย สุดท้ายเลยครับ
สุดท้ายเลย
ครับเขาเอาทองไปจำนำเอาทรัพย์สินมีค่าไปจำนำเพื่อที่จะมาลงธุรกิจตัวนี้
โอ้แล้วผู้ก่อเหตุได้คุยกับผู้เสียหายคนนี้บ้างไหมฮะ
ไม่ตั้งแต่เกิดเหตุก็ไม่ได้มีการติดต่อกลับมาเลยครับ
ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เลย
ค่ะ
เงียบครับ
โอ้โห
อ้ แต่นักข่าวของเรามีการเข้าไปสืบไปดูหน้า Facebook แต่ก็ยังมีการโพสต์อยู่ถูกต้องไหม
มีการขายของหรือว่ามีการเอา
ครับครับ
Product ใหม่ๆมาทำลักษณะเหมือนเดิมเลยครับ
ยังเคลื่อนไหวอยู่อาจารย์ขาต้อง
ครับ
ครับ
ช่วยแล้วล่ะค่ะ หน้า Facebook โพสต์ขายโพสต์ชักชวนต่อเนื่องเลยแล้วก็ยังดูเหมือนว่าตำรวจในท้องที่ต้องเรียกหมายจับด้วยถูกต้องไหมคะ
ครับ
หมายเรียกก่อนทำยังไงดีคะอาจารย์คะเพื่อที่จะให้หยุดยับยั้งความเสียหายนี้ไว้ก่อน
จริงในพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีให้อำนาจในการที่เจ้าพนักงานที่จะไปร้องขอต่อศาลนะครับให้ปิด เว็บอันนี้ได้นะครับแล้วก็ไปเอา อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ไปยึดได้นะครับอันนี้ส่วนนี้เนี่ยเขาก็มีอยู่ในกฎหมายอยู่ด้วยครับ
อืม ทำได้อยู่นะก็ยังมีช่องทางตรงนี้ในส่วนของอาญาแต่ถามทนายความของผู้เสียหายด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ
คุณสาแจ้งว่าเคยคุยกับตัวผู้ก่อเหตุด้วย
ครับ
เคยไหมฮะ เขาบอกว่ายังไงบ้างครับตอนที่เรามีการติดต่อไป
คือผมคุยที่เป็นทีมงานเขาครับ
ทีมงานของเขา
ตัวที่หลอกเนี่ยไม่เคยโทรหาผมเลยตั้งแต่เกิดเรื่องปุ๊บผมพาผู้เสียหายไปแจ้งความก่อนครับเรียบร้อยแล้วก็มีการอายัดบัญชีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เขาไม่เคยติดต่อมาวันที่โดนอายัดก็ไม่ติดต่อมาครับ
ครับทีมงานที่เราคุยด้วยนี่เขาทำหน้าที่อะไรฮะ
เขาทำหน้าที่ในการที่เป็นคนเอาบัญชีมารับเงิน
เอาบัญชีมารับเงิน
ใช่ครับ
ถามอาจารย์เจษฎาฮะคนที่ทำหน้าที่เอาบัญชีมารับเงินนี่เข้าข่ายเป็นขบวนการร่วมไหมฮะ
บัญชีม้าครับ
โอ
โอ้
คือความผิดตามกฎหมายใหม่ที่ออกมาเมื่อต้นปีเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการเป็นบัญชีม้ายินยอมให้ใช้ นะฮะ
อืม
บัญชีของตัวเองหรือชื่อของตัวเองเนี่ยไปเปิดบัญชีมาเพราะฉะนั้นนั้นมีความผิดทีนี้ถ้าหากว่าในข้อเท็จจริงที่มีการสอบสวนแล้วเนี่ยไปเจอว่า เข้าลึกไปมากกว่านั้นเช่นมีการแบ่งเงินมีการ แบ่งกำไรกันในส่วนนั้นอาจจะกลายเป็นตัวการร่วม
โอ้
นะครับซึ่งจะมีโทษเท่ากัน
ค่ะอันนี้มีทั้งบัญชีของพนักงานมีทั้งบัญชีของคนในครอบครัว
อืม
ครับ
ร่วมด้วยทั้งหมด3 บัญชีตำรวจออกหมายเรียกไปแล้วกี่ครั้งคะทนายคะ
3 4 ผมแยกเป็นคดีอย่างแบบนี้นะครับมีคดีแรกที่ไปแจ้งที่
ค่ะ
ตำรวจไซเบอร์อันนี้ตำรวจออกหมายเรียกไปแล้ว2ครั้ง
ค่ะ
ของผู้ที่ร่วมกระบวนการนะครับก็มารับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีก3คดีครับแจ้งที่ปคบครับก็กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจจะออกหมายเรียกได้สัปดาห์หน้าครับ
อืม
คดีก็เดินหน้าไปเป็นห่วงอย่างหนึ่งผู้เสียหายทุกคนเวลาไปร่วมธุรกิจกับเขาทำสัญญาไหมคะ
มีทั้งคนที่ทำและไม่ได้ทำครับ
อืม
คนที่ไม่ทำคือ
คือ
เพราะอะไรคะ
อย่างผมอ่ะจริงๆเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยผมจะทำสัญญา แต่ด้วยความที่ว่าผมจี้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 พยายามที่จะแก้สัญญาของเขาเขารับปากว่าเขาจะแก้สัญญาให้ แล้วจะเซ็นตามส่งกลับมาทีหลังเพราะเราอยู่กันคนละจังหวัดผมอยู่สมุทรปราการเขาอยู่ชลบุรีเนาะ ทีเนี้ยในวันที่ไปเซ็นสัญญาที่ทางบ้านเขาอะครับ ผมไปเซ็นสัญญาที่บ้านเลยณวันนั้นก็มีการเอาสินค้ามาตัวสินค้าที่จะขายเนี่ย มาสต็อกไว้ที่บ้านแต่ก็เห็นแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว แล้วก็ ผมขอแก้สัญญา เขาบอกว่าเดี๋ยวแก้แล้วเดี๋ยวจะเซ็นตาม
ค่ะ
ส่งกลับมาให้เพื่อให้สัญญานี้สมบูรณ์ พอเหมือน มันออกมาจากจุดนั้นแล้วครับทวงถามไปก็ไม่ได้ความละ ก็ไม่มีการส่งตามกลับมาบอกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปพัทยาเราจะผ่านชลบุรีเราแวะไปรับก็ได้
อืม
แวะไปรับแวะไปเซ็นตรงนั้นแล้วก็เอาสำเนากลับมาเอาตัวจริงกลับมาคุณสำเนาเก็บไว้ ก็เลี่ยงที่จะเจอหน้าตั้งแต่วันนั้นที่เจอหน้ากันครั้งเดียวที่วันที่นัดเซ็นสัญญาครับก็ไม่เจอหน้ากันอีกเลย
บ่ายเบี่ยงตลอด
ใช่ครับก็มีไปเจออีกครั้งหนึ่งตอนที่มีปัญหาไปแล้วแล้วเขาแจ้งว่าเขาโดนทีมงานของเขาโกง
อืม
เราก็ไปเป็นเพื่อนเขาเพื่อที่จะไปติดตามถามทีมงาน ก็เนี่ยครั้งที่สองพอหลังจากนั้น <laughs> พยายามจะขอเจออีกก็ไม่เจอ
เท่ากับว่าคุณเอเจอหน้าเนี่ยไม่กี่ครั้งสุดท้าย
อืม
ครับ
ไม่ได้สัญญางั้นถามอาจารย์เจษฎา
ครับ
ครับ
ค่ะการดำเนินคดีมีทั้งคนที่มีสัญญาและไม่มีสัญญามีข้อดีข้อเสียต่างกันไหมคะ
เหมือนกันครับเพราะว่าสัญญาเป็นเพียงอุปกรณ์ในการหลอกลวงเท่านั้นเอง
อืม
นะครับถ้ามองไปคือถ้ามีกระบวนการในการหลอกลวงสัญญานั้นเพียงแต่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่า
ฮะ
ครับ
มีความเป็นจริงมากขึ้นเท่านั้น
ครับ
ครับ
เองครับ
ครับเดี๋ยวถามทนายความผู้เสียหายนิดหนึ่งฮะว่านอกจากที่เขาลวงขายน้ำมันพืชแล้ว
ครับ
เขายังมีการลวงขายสินค้าอะไรอีกฮะ
มีครับเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคครับตามเทศกาลเช่นเทศกาลสงกรานต์เขาก็บอกว่ามีแป้งเย็น มีขันมีอะไรเงี้ยครับที่เกี่ยวกับการเล่นน้ำมีปืนฉีดน้ำอะไรเงี้ยครับมาลงทุนแล้วก็ มีสินค้าอย่างอื่นที่เป็นพวกยากันยุงอะไรเงี้ยครับของที่เราใช้ในบ้านนะครับแล้วก็ขนมต่างๆที่นำเข้าเงี้ยครับ
อืม แล้วเขาไปโฆษณาขายผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าเน้นคนรู้จักเป็นหลักฮะ
ทั้งสองช่องทางเลยครับ
ทั้งสองรูปแบบ
ครับ
ครับ
ลงในสื่อโซเชียลด้วยแล้วก็ไลฟ์สดว่าอย่างนั้น
ครับ ครับ
ถามผู้เสียหายฮะอยากจะให้เตือนภัยหน่อย
ครับ
ตรงๆนะฮะเข็ดแล้วหรือยังฮะการลงทุนแบบนี้
ครับ อ๋อจริงๆ จริงๆเรื่องนี้ มันมีข้อบิดเบือนอยู่นิดหนึ่งในวันที่ผมลงทุนผมตัดสินใจลงทุนในลักษณะการลงทุนเป็นปกติ
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นธุรกิจปกติธรรมดาที่เราเห็นกันซื้อมาขายไปทั่วไปเลยครับ แต่วันที่เราทราบเหตุเนี่ย เรามาทราบทีหลังว่าเอ้ย เขาไม่ได้ทำแบบที่เขาตกลงกับเราเขาเอาเงินเราไปหมุนเวียนเป็นลูกโซ่และก็ไม่ได้ทำธุรกิจอย่างที่ตกลงกับเราจริง
อืมอืม อ๋อ
อืม
ๆครับ ทีนี้ถามว่าผมเข็ดไหมผมเข็ดจุดไหนเข็ดในจุดที่ว่าผมอะเอ๊ะหลายอย่างมากตั้งแต่เริ่มก่อการกับเขามาเริ่มลงทุนกับเขามาจนถึงจุดที่เราทราบว่ามันมีปัญหา จุดที่เข็ดจริงๆคือถ้าต่อไปถ้าเมื่อไหร่เอ๊ะอะไรละถอยเลยดีกว่า
ใช่
ผมก็ฝากไว้กับทุกคนเลยตรงนี้
ค่ะ
เป็นประโยชน์มาก
เพราะว่ามัน มันไม่มีอะไรที่ชัวร์เท่ากับที่เราได้ลงไปทำเอง
อืม
ครับ
เป็นประโยชน์มากเอ๊ะแล้วต้อง
อันนี้ลักษณะ
ครับผม
ถอยเลย
ครับ
ของการฝากเงินลงทุน
ครับ
ครับ
ธุรกิจนี้คุณผู้ชมคะสังเกตง่ายๆ2อย่างคือราคาสินค้าถูกจริงๆถูกกว่าโรงงานมากๆกับ2คุณไม่ต้องทำอะไรลงเงินเพียงแค่อย่างเดียวแล้วรอรับผลกำไรแบบนี้อาจจะไม่มีอยู่จริงนะคะขอบพระคุณทั้ง3ท่านค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
คุณครับ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวอีก15นาทีเจอกันผ่านทางช่องทางออนไลน์สถานีประชาชนยกกำลัง3สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ